ก็ยังไม่รู้เมืองนะแต่ว่ามีชื่อบ้านนะครับบ้านน้ำสาง บ้านน้ำสางนะครับ มีปตทนะครับ เดี๋ยวถึงปตทก่อนเดี๋ยวจะบอกเมืองนะครับ ว่าเมืองอะไรนะครับ และ ยังอยู่เขตแขวงคำม่วนนะครับ นี่ปตทอยู่ข้างหน้าเรา นี่ครับ
มาครับมา
มาครับ
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกับ หมูปิ้งมื้อนี้
ข้าวกับหมูปิ้ง
นี่อันนี้ ลุงปีเตอร์
ลุงปีเตอร์เลาะเสาะแซบครับหมูปิ้งหมูปิ้ง
ครับผม หมูปิ้ง
โอ้นี่สมหมูปะ พอเท่าไหร่นะ 15,000
ไม้ละเท่าไหร่เนี่ย
เงินน้อยวะ
ไม่นะอันนี้ห่อละ15,000นะพี่น้องเพิ่นเอาสองอัน เฮาสิเอา
แล้วอันหมูเนี่ยไม้เท่าใดเนี่ย
เราบ่มีเงินทอนเลยนี่
บ่
ถ้าสิซื้อเรากับเฮาก็บ่ได้กินนะเพราะว่าเราบ่มีเงินทอน
<laughs>
เฮ็ดได้เราสิได้กินซะ
ฮะ
ไปแลกเงินก็ได้
บ่
ไปแลกเงินก่อนบ่
เอาให้เฮาเนี่ยเอา เอาไปลองชิมบางอันอันหนึงก่อน อยากลองชิมแม่น
อันนี้เป็ดแล้ว
หมูบ่
ยังบ่ทันเป็น สมหมู
<laughs> ส้มหมูบ่ทันเป็นเป็นกระแซบ
ตัวนี้ดิ ใส่ซอพันมีอยู่นี่
เอาหมูแน่เอาสามไม้
เงิน
มีข้าวนำอยู่บ่
ข้าวห่อเท่าไหร่ข้าว ห่อละ8,000อีกมี5,000
หมูไม้ละ8,000เนาะ เอาสี่ไม้ ข้าวนำ อันนี้เมืองหยัง
เมืองปากกระดิ่ง
ฮะ
ปากกระดิ่ง
โอ้ปากกระดิ่ง เอ้า ตรงนึง อยู่ปั๊มน้ำมันเนาะ เดี๋ยวเอาเข้าก่อน นี่ ได้มาแล้วหมูปิ้งนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวอยู่อเมซอนก่อน